เอาละครับคนดูครับคลิปนี้เนี่ยผมขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคนดูพิมพ์มาเพื่อนนะครับสู้ๆในการทำ map ด้วยนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า map ผมเนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับส่วนภายในอะนะคนดูแต่ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะเร่งให้มันอัปเดตทันในวันที่10นั่นเองนะครับในเดือนหน้านะจ๊ะโอเครอเล่นด้วยนะคนดูโอเคป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับก่อนจะลุยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะโอเคครับใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เฮ้ยนูเปอร์เองเบื่อไหมเนี่ย
เบื่อโคตรเลย
โคตรเบื่อโคตรเบื่อโคตรเซ็งไงเพื่อนเอาล่ะคนดูนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้แน่นอนบักอ้นมาตีมแบบนี้เราจะมาบ่นใช่ไหมนุ๊กมาบ่นนะ
บ่นกับอ้น <chuckles>
บ่นกับอ้นนะครับแล้วก็ spoil ผลตื่นใหม่ด้วยเนาะนุ๊กเนาะใช่ไหมก็คือเป็น
ใช่ เราก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละ
ใช่เหรอกูเพิ่งเห็นไงนะคนดูผมไม่ได้ไปดู spoil เลยอะเอาง่ายๆเลยนะครับคนดูคือวันเนี้ยเมื่อไหร่ Blox Fruits จะอัปเดตนั่นแหละมึงงงไหมโนบกูก็งงเหมือนอ้าวชิบหายกูโดน
ตรงไหนอะ
โอ้ shit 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 bro เพื่อนด่วนๆเลยโอ้ดูดิเอาละกูยิงโนเปอร์ปะเนี่ยเอาแล้วกูโดนยับเลยเอาเดี๋ยวกูโดนยับเลยเอาคือตายปะเนี่ย
อยากจะบ่นเกม โอ้ยโคตรเยอะเลยข้างนอกโคตรเยอะเลย
นูบผีตาโบมาแล้วเอาชีวิตแล้วนี่มาดีมาดีเฮ้ยจะตายหนึ่งตัวเอาหน่อยแล้วกันเอานูบหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนาะโอเคนี่ไงตายแล้วหนึ่งตัวอุ้ยแหลกเอาแหลกได้ไงอะเอา
ใช่ใช่ โคตรเยอะ
แหลกเฉยเลยนะแกเอาโอ้
<chuckles> ฝูงซอมบี้
my god ผมตายแล้วเอาล่ะคนดูเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ spoil มาอัปเดตใหม่นี่เองนะครับหลังจากที่เราทำเลเวล1เลเวล1เลเวล1มาเยอะแยะมากมายแล้วดูเนาะทั้งวันเลเวล1กับแบบกับเกมในช่องผมเนี่ยนะครับโอเคคนดูครับป่าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า
ครับ
let's go เอาล่ะคนดูครับอันนี้ผมขอมาพูดนอกรอบหน่อยละกันนะครับอันนี้คือ map ของผมนะเรื่อง map ผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังทำเนี่ยนะครับผมพอดีมีปัญหานิดหน่อยแต่ตอนนี้เคลียร์กันได้เรียบร้อยแล้วคือน้องคนทำระบบเนี่ยตอนนี้เขามาทำระบบต่อแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่จริงๆน้องแกจะไม่ทำแล้วประมาณแบบกับว่าน้องเขาไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมคือจะทิ้งอัปเดตผมเลยเงี้ยมันไม่ได้เว้ยนั่นแหละครับคนดูครับก็ตอนนี้แต่เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็คือน้องเขาจะมาทำให้นะครับถ้าเกิดยังไงก็น่าจะอัปเดตเเร็วๆนี้นะครับก็คือเดือนหน้าวันที่10นะครับถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาดนะเดือนหน้าวันที่10นะครับอัปเดตนะจ๊ะคนดูก็อย่าลืมมาเล่น map ผมด้วยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าก็กากไปขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าลดความ lag นั่นเองนะครับผมใช่แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอัปเดตหน้านะครับก็ค่อยๆอัปเดตเนาะหลังจากนั้น map ผมก็จะอัปเดตช้าลงไปเรื่อยๆแล้วนั่นเองนะครับค่อยๆอัปเดตเนาะเพราะว่าผมอยากทำ YouTube อยากอยู่กับน้องๆซะมากกว่านะแต่ map ผมเนี่ยก็ไปเล่นได้นะนุ่มเนาะเราไม่ว่ากันคือไปเล่นได้นะก็คือชิวๆเลยใครอยากไปเล่นก็ไปเล่นได้นะครับเอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวเราไป
ใช่
spoil กันก่อนไหมนุ๊บหรือยังไงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอู้ชีดเป็นไก่เหรอเหมือนไก่มากเลยอ่ะโอเคครับพอดูไปเดี๋ยวเราไปดูผลใหม่กันดีกว่านะนุ๊บเนาะ let's go เพื่อน เอาล่ะคนดูครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าทวิตเตอร์นะของบักหำอินด้าเองนะคนดูโอ้ยเดี๋ยวกด dislike ไปนะ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ โอเคนี่นะอันนี้คือผลอะไรผลเม่นเหรอนุ๊บ
เห็นก็บอกบนหนามตื่นไม่รู้ใช่ไหม
ผลหนามตื่นงั้นเหรอ
มันก็เหมือนโมจิอะป่าวะ
มันก็เหมือนโมจิไหมนะ
ลองไปอ่านเม้นต์ดิ
กูว่าผลใหม่ว่ะอ่ะคนดูเดาดิผลอะไรมาอ่านเม้นตรงไหนวะกูอ่านเม้นทวิตไม่เป็นด้วยนุบ <laughs> นุบ
เกิดขโมยได้ปะ
กูเข้าไปอ่ะไม่ได้ดิ <laughs> ชิบหายแล้วนุบอ่านเม้นไม่เป็นยังไงวะคนดูอ่านเม้นยังไงวะเดี๋ยวอย่างงี้ไงใช่ไหมกดเข้าไปใช่ไหมอย่างเงี้ย
ตรงตัวหนังสือเปล่า
หนึ่งอ่ะ
เด็กกันเล่น
ไม่ใช่อ่ะประมาณนี้อ่ะนี่
อ๋อ
ไงอ๋อเดี๋ยวแปลภาษาเลยแล้วกันนะปุ๊บนี่มันคือผลไม้อะไรนะครับผมบักอินด้าก็ไม่ตอบ นี่ไงใช่ไหมอันนี้คือผลนะผล
ผลเลยวะนั่นอ่ะ
มันคือสไปซ์ไงสไปซ์ตื่นเขาน่าจะเขียนว่าสไปซ์ตื่นนี่นะก็นั่นแหละคนดูครับก็ต้องรอดูอีกทีเนาะนุบเนาะว่า
โอเค ใช่คอมเมนต์โปรนะ
ไหน
ข้างบนอ่ะ
รออ๋อเนี่ย
ไอ้เขียวๆอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฉันเพื่อนใช้ hack อะไรวะคือแม่งใช้ hack เหรอใช้
จังไรเลย
hack ในมือถือด้วยนะใช่ไหมโคตรเกรียนคนไทยแน่นอน
คนไทยแน่คนไทยชัวร์ดูชื่อ
ว่ะชื่อแม่งดูดิคนดูกูว่าคนไทย
โคตรจังไรเลย
แป๊บหนึ่งกูว่าคนไทยแน่ๆเลยคนดู นั่นแหละก็มาดูกันเนาะคนดูก็คืออันนี้เป็นผลหนามหรือเปล่าไม่ทราบนะคนดูคอมเมนต์กันนะครับผมเอาละในอันนี้ล่ะโว้ สุดยอดนะครับผลแสงอู้เหมือน map เราเลยเนาะนุ๊บเนาะอันนี้ใช่เหมือน map ผมเลยนะ skill C อ่ะเฮ้ย skill C เหมือนกันด้วยหรือเปล่าวะ <laughs> ชิบหายละเหมือนกันเดี๋ยวโดนว่าก๊อปอีกนะครับอันนี้ก็คือผลระเบิดใช่ไหมเขาบอกกันเนาะนุ๊บอันเนี้ย
ผลมังกรไม่ใช่เหรอ
มังกรตื่นใช่ไหม revamp ผมว่า
มังกรรีแวม
revamp เนาะอันนี้คืออัปเดตมาแล้วใช่ไหมหรือว่า
สกิล ยังอัปเดตหน้านี่แหละ
ยังนี่หว่า อัปเดตหน้าเนาะโอเคก็ประมาณนี้ก็
รีแวมสกิล
map ของเขาเนี่ย spoil มาก็ถือว่านานแล้วปะ
น่าจะพอสมควรอ่ะ
ก็นั่นแหละก็เหมือนกับ map ผมนะครับแต่ว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะเร็วผมว่าเร็วอยู่นะคืออัปเดตวันที่10นะครับ map ผมนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็อาจจะอัปเดตนานหน่อยนะครับก็เด็กๆก็เล่นกันไปหาดาบกันไปนะครับผมเพราะว่ามีดาบอีเวนต์มาด้วยสนุกมากอัปเดตหน้านะครับโอเคคนดูครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่านะนุ๊บเนาะโอเคเราไปเล่นกันดีกว่า โอ้เข้าเกมมาใครวะเนี่ยนูเปอร์เต็มไปหมดเลยอ่ะนะแกโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องๆดีกว่าอันนี้ใครก็ไม่รู้นะคนดูเดี๋ยวเรามาเก็บค่าหัวทีละตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะนุไม่รู้ไหวหรือเปล่าไหวไหมว่าไหวไหมกูตายแน่ๆเลยเว้ยคือคนดูต้องเข้าใจนะก็ผมขอนะคนดูกำลังคอมเมนต์กำลังใจให้ผมหน่อยสู้ๆพี่อ้นครับขอหน่อยนะนี่จริงครับน้องๆเพราะว่าพี่อยากได้กำลังใจมากๆนะครับผมบางทีมันเหนื่อยนะมันทำแบบอะถึงพี่แบบไม่ได้ทำอะแต่พี่จ้างคนอื่นทำเนี่ยพี่ต้องไปคุมงานนะครับผมพี่ต้องไปคุมงานเจอนู่นเจอนี่อะคือแบบคุมงานก็คือเหมือนเองไปนั่งอะนั่งแบบทั้งวันอะน้องนุ่มเนาะแบบไม่ต้องทำอะไรอะคือเองต้องนั่งดูตรงนั้นอะให้มันเสร็จอะอูแตกแล้วหนึ่งนะครับผมคือเอาง่ายคือพี่ต้องงอมดูแบบสคริปต์เวอร์ตึงๆอะทั้งวันเงี้ยมันไม่ไหวนะครับคืออยากจะอ้วกเลยอะน้องจริงๆนั่นแหละเฮ้ยอันนี้ไม่เอาเหรอก็อัปเดตหน้าเนี่ยผมว่า
ไปหมดเลย ได้ ไม่ไหว
Blox Fruits เนี่ยเขาก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะนุ๊บเนาะเอง
เยอะอยู่นะ
ว่าเยอะไหมเกาะใหม่มาไหมเองว่าเกาะใหม่มาไหม
ปรับเปลี่ยน skill แล้วก็ รู้ว่ะ
นั่นแหละคือเรื่องเกาะอะไรจะมีโลกจะมีอีกโลกไหม ต้องพูดอย่างนี้นะครับผมคือแบบถ้าเกิดอัปเดตเนี่ยตรงเนี้ยตันอีกแล้วผมว่าต้องมีโลกอีกโลกหนึ่งมาแน่ๆเว้ยอาจจะเป็นโลกวานโนคุนี้เหรอ
แล้วก็เกาะใหม่ไปเลย อาจจะอัปเดตเกาะใหม่ในโลกสามก็ได้นะเกาะวาโน่ใช่ปะ
ว่ะวานโนคุนี่เหรอ
เพราะว่าภาควาโน่ก็จบไปแล้ววันพีซ
เพิ่งจบไปแล้วแล้วก็ผลตื่นผลใหม่นิกะโนมิไงแต่บอกก่อนนะครับผมว่าอีกนานผมบอกเลยเพราะว่าตัวผมเองนะผมคิดว่าเขาอะยังไม่รีบทำหรอกทำไมรู้ไหมเพราะเขาอยากให้เกมอะมันอยู่ได้นานๆถูกไหมนุ๊บ
แน่นอน
ถ้าเกิดแบบเฮ้ยนิกะมาแล้วกูรู้ skill ทุกอย่างอะทำแล้วก็เปิดอัปเดตหน้าเลยโอ้มันเร็วเกินไปเว้ยน้องนั่นแหละมันเร็วเกินไปซึ่งบอกเลยว่าไม่น่าใช่นะโอ้ตายเลยคนดูนั่นแหละครับคนดูวันนี้ก็ประมาณนี้นะนุ๊บเนาะเราทำคลิปไม่นานมากนะครับผมให้คนดูหายคิดถึงหน่อยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะลงคลิปวันเป็นวันแล้วนะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์ลงเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเด็กๆอาจจะหายเหงานะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยขอโทษนะที่นี้ด้วยขอโทษจริงๆนะครับนั่นแหละอย่าลืมนะครับไปใช้บริการร้านคิตันช็อปด้วยอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยลิงก์นะครับใครซื้อ Robux ไปซื้อได้เลยไปซื้อผลได้เลยนะครับซื้อทุกอย่างไปซื้อที่คิตันช็อปนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันน้องนุ่มเนาะบ๊ายบายผม see you ครับคนดู